ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่เซเนรี จริงๆอ่ะ
มา
เราตั้งใจว่าจะมากินข้าว แต่คู่นี้ ดันไม่หิว แล้วผู้นี้
ไม่ถามกัน
ก็คิดว่าเราหิว
ใช่
ซึ่งต่างคนต่างคิดไปว่าอีกฝ่ายหิว
ใช่
พอมาถึงหน้างาน อ้าว
ไม่หิว
ไม่หิวเหมือนกันจ้ะ
เออแล้วแต่ไหนๆก็มาแล้วก็กินก็ได้เออแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับมานี่ใหม่เพราะพรุ่งนี้เราจะกลับมาที่นี่กัน ตัวเซรีฟาร์มคาเฟ่เราจะมาถ่ายม้าหมุนแค่นั้นแหละ
แค่นั้น
ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงคาเฟ่มีอะไรขายบ้างนะก็คงมีน้ำชงอะไรพวกนี้แหละเออพรุ่งนี้เช้าเรากลับมานี่แล้วถ้าเราหิวจริงก็กลับมาฝากท้องที่นี่ นั่งไหนนั่งนอกเดี๋ยวเธอ
นั่งในเธอจ้า ยุงกัดจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ยุงจ้ะ ยุง
ยุงเหรอมียุงจริงเหรอ
ยุงจ้ะ ยุงจ้ะ
อ๋อป่ะป่ะป่ะ นี่เขาด้านข้างด้วยเป็นไงล่ะ
นี่เขาขับสองฝั่ง
เอาป่ะป่ะ อ๋ออ๋อเขาสองฝั่งเหรอ ไปดิป่ะ ว่องจริงเลยสวัสดีครับ ทางโซฟานี่ วันนี้เห็นโคมไฟนี้นึกถึงเฟรนเซ่นจัง
แล้วเราจะมาดูกันนะคะทุกคนว่าคนที่ไม่หิว
ครับเอาไปครับ
คนที่ไม่หิว จะเป็นเยี่ยงใด
จะกินอะไรกันคนไม่หิวอ่ะ ฝากสั่งกันนะ
ไม่เอาอะไรอ่ะ
กินอะไรเดี๋ยวตรงกลางไหม
คือเมนูอ่ะ
เยอะ
มีเยอะมาก
คิดว่าเยอะ
เพราะว่ามี
นี่เมนู
appetizer
อุ้ย มีปลาแห้งแตงโมด้วยแหละของสิโปรดเลย ของโปรดเลยนี่ปลาแห้งแตงโม
เธอเห็นเหมือนเราเลย
คนไม่หิวหรือคนไม่หิวนะ เอาปลาแห้งแตงโม เอาไม่เอา
ไม่จะบอกว่ามีมาแบบปกติไปร้านทั่วไปอ่ะเขาจะแบบชอบมีมาแห้งแตงโมกับมาห่อร่วมกันตลอด
ไม่ไม่ ปลาแห้งแตงโมพอแล้ว
คืออากาศแบบนี้เราอยากกินซุป
เราอยากกินคาลามารี
เอาซุปครีมเห็ดแชมปิญอง
อ่ะแล้วก็คาลามารีแล้วก็ปลาโอเฮ้ยปลา ปลาแห้งแตงโมพอแล้วคนไม่หิวกินแค่นี้พอแล้ว
รู้จักพิซซ่าเขาน่ากินเลย
อืมยังไงคนไม่หิวเอาอะไรพิซซ่าเหรอ
ตายละมันเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
งั้นกินพิซซ่ากับปลาแห้งแตงโมว่าล่ะคาลามารีไม่เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูเผื่อแบบเปลี่ยน
อุ้ยเมนูเยอะมากทุกคน เนี่ย ทั้งอาหารไทยใช่ป่ะมีสเต็กด้วย
มีสลัดด้วย
เออ คือเมนูแยกกันนะนี่เมนูอาหารเล่มนายเนี่ยมีหนังสือ นี่เมนูน้ำดูดิเมนูน้ำ และนี่เมนูของหวานซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยมากินพรุ่งนี้นะเมนูของหวานอ่ะ
มีแบบโอ้โหแกงรันจวนอะไรอย่างงี้ก็มีนะ
เออมันคือแกงโบราณในแกงรันจวน อืม
ขนมจีนก็มีนะขนมจีนน้ำเงี้ยว
ข้าวผัดสับปะรดนั่นนู่นนี่อ่ะเอาลองอะไรเอาพิซซ่าหรือจะเอาคาลามารีให้เลือกแค่นี้แหละเรื่องไม่เยอะ
เธอเธอเลือกเลย
เอาพิซซ่ามา
หน้าอะไร
อื
มันไม่เอาซุปแล้ว
ม เอาพิซซ่าแซลมอนลมควัน หรือเปปเปอโรนี่ มอนลมควันนะ ได้
ที่นี่เขาจะมีแกะ ให้เข้า ให้เข้าไปชมเมนูเขาก็เลยเป็นหน้าน้องแกะ
ใช่แต่ว่าสเต็กแกะไม่น่าจะมี
ไม่ ไม่ได้
เอ้า
ไม่อันนี้เขา ทำขึ้นมาให้
เฮ้ยมีมี
น่ารักมีเหรอ
มีซี่โครงแกะสเต็กซี่โครงแกะจิ้มแจ่ว สเต็กแกะก็มีพวกแกะก็มีมันก็ควรมีนะมันมันฟาร์มแกะมันควรจะมีแกะให้กินอ่ะ มีมีมี
เอาน้ำอะไรจ๊ะ
น้ำเปล่า
โอเคจ้ะเดี๋ยว
กินโค้กเกรงว่าจะไม่หลับ
ขอดูเมนูของหวานเล่นๆไม่ก็ดูเฉย
พรุ่งนี้ค่อยกินได้มั้ง นอน นั้นสั่งกันนะเดี๋ยวช้า
ๆเอ้ามันก็เหมือนกันนี่ ดู
งั้นเหรอ
เหมือนกัน
เอาเหรอคิดว่าเป็นเมนูแยกแต่หน้าปกมันแยก
ไม่จ้าไม่ไม่ไม่จ้าไม่จ้านี่ไง
อ๋อเนี่ย drink and dessert
drink and dessert อะไร
เพิ่งเปิดเปิดไม่เจอ
ใช่มีหลายหน้าแต่เธอเลือกแล้ว
แซลมอนแหละ
เออ
เอาพิซซ่าแซลมอนครับ โจ๊กแซลมอน ครับแล้วก็ อะไรวะเอาปลาแห้งแตงโมครับ อ่า กินอะไรดีทีเนี้ย เอาเป็นคาราเมลี่ครับ แล้วก็น้ำเปล่าสองครับขอบคุณครับ เอาน้ำแข็งมาเถอะ ไม่เอาไม่เอาครับอันนี้ผิดแหละทุกคนตอนแรกเราคิดว่าไอเมนูสองอันเนี้ยมันคนละอันกันแต่มันคือเมนูอันเดียวกันนะเขาเขียนว่า drink and dessert ข้างบนนะแต่ว่าเป็นคนละรูปก็คือเป็นสองคนไงก็ให้สองคนอย่างนี้แล้วก็เมนูหลักเนี่ยให้มาสองเล่มให้สองคนไม่รู้เองเห็นรูปข้างหน้ามันไม่เหมือนกันนะคิดว่าแยกเป็นเมนูของหวานกับเมนูเครื่องดื่มอะเนาะ ทุกคนดูนี่น้ำเปล่า น้ำเปล่าโคตรน่ารักเลยดูดิดูลายมันเป็นลายแกะเห็นไหม โอ้โคตรน่ารัก ดูดิ ดูน่ารักจริงน่ารักจริงเป็นน้ำแร่ด้วยนะนี่ เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าขวดเท่าไหร่ไม่รู้แหละเดี๋ยวเช็คบิลค่อยว่ากัน
มาแล้วคนนี้
ใช่คนไม่หิวมาแล้วนี่คือพิซซ่า smoked salmon ครับอันแรกที่มานี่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 คือ calamari นี่ calamari มันก็คือตัวปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นแหละแล้วก็ จิ้มกับ มันคือเป็น mayo อารมณ์เทาไม่ใช่เทาสั้นดิอารมณ์ที่ใส่กับไอ ซอสใน อ่าแม็กฟิตอ่ะเออมันจะใส่พวก อ่าเขาเรียกอะไรแตงกวาดองอ่ะเออมันจะเป็น mayo ผสมแตงกวาดองอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมใช่ลองนี่ดูนี่
ทำไมมือสั่น
พอเป็นมือกลมๆ
หิวเหรอ
ไม่หิวหรอก นี่นี่คือซอสใช่ไหม
คนไม่หิวจิ้มให้จิ้มจ้วงเลยจ้ะจิ้มแบบจุ้มจ้วงจ้นจ้น
อืม
หืม ไม่ได้กินหรอกจ้ะ
อืม
ดีนะไม่ร้อนร้อนก็สมน้ำหน้าเลย
อืม ถ้าเหลือไม่ร้อนนอน อ๋อ อันนี้คือ พิซซ่าโมกมอนอืมของโปรดเรา ข้างบนเขาจะใส่เอ้า อ่าปกติอ่ะด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นไอทานตะวันนะเขาจะใส่เป็น white rocket โดยปกตินะซึ่งในรูปในเมนูก็มี white rocket แหละแล้วได้เป็น white rocket น่าจะหมดแล้วแต่เป็นไอ้ต้นทานตะวันมาซึ่ง เราก็จะเก็บไอ้สิ่งเนี้ยทิ้งถ้าเราไม่กินต้นทานตะวัน เราเกลียดเป็นการส่วนตัวจะกินไหม เราก็ไม่กินหรอกต้นทานตะวันอ่ะเก็บทิ้ง อ๋อ พิซซ่าที่เนี่ยเป็นแบบบางกรอบเลยนะ ดี
อันนี้กี่ชิ้น
มีแปดชิ้น อืม อ๋อ บางกรอบบางกรอบ อืม อร่อยอร่อยน่าดีเลย เราต้องรีบถ่ายรูปไปแหละเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอืมนะ อืม ใช่ใช่
มาเขาถ่ายให้เขาอยาก
ถูกต้อง ข้างในก็จะเป็น black olive อ๋อ
มาดิเขาถ่ายให้
ข้างในมี black olive แล้วก็มีอ่าอะไรอ่ะ มันไม่เล็กๆเขียวๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ มันจะออกเค็มๆอ่ะ
เม็ดเล็กเขียว
อืม ชื่ออะไรสักอย่างเลยแหละเป็น ของดองอ่ะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะที่ใส่ในซอสแซลมอนอ่ะพิซซ่านะ ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ ง่วงแล้วเป็นคนง่วง
เอาออกไม่หมด
อืม เขาถ่ายเหรอ
อยากลองอ่ะ
อืม เอางี้เป็น Lumix เอช เก้านะกับเลนส์ห้าสิบมิล ครับนั่งให้โปรโมท A เลยแล้วก็ ไอ เอส โอ Auto ด้วย F เดี๋ยวเราตั้งให้ สามจุดห้า แล้วกันเพราะจริงไอตัวเนี้ยมันได้ F ต่ำสุดคือ หนึ่งจุดแปด ใช่ป่ะเราตั้งไว้สัก สองจุดแปด แล้วกันเนาะ สามจุดห้า เลยดีละมันจะได้ไม่เบลอมากนักอ่ะไป
เอาอะไรก่อน
ก็ สั่งเลยนะทำยังไง
ฮะ
สั่งเลยนะทำยังไง
สั่งอ๋อหมายถึงว่าสั่งให้ยกให้อะไรยกขึ้นหน่อยค่ะ
อืม
หนึ่ง โอ้ย ทำไมมันไม่ได้
ถ้าถ้าเธอ
ยื่นมาข้างหน้าหน่อยยื่นมา
ถ้าเธออยากโฟกัสอะก็เอานิ้วจิ้มที่จอได้เลยมันจะโฟกัสตรงนั้น
นี่เอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
อืม
ให้ยกยังทำให้มันเหมือนยกยกขึ้นมาอ่านั่นแหละ โอ้ย คอยดูนะหน้าชัดหลังเบลอเอาอีกแล้ว
ไม่มีหรอกมันโฟกัสดีอยู่ก็ตรงเนี้ยมันฉลาด ได้ไหม
เธอแล้วดูความฉลาดของกล้องอะกับความโง่ของคนถ่ายอะดูดิ
เดี๋ยวเราแปะรูปปึ้งมาให้นะ
อุบา
แล้วทำไมไม่ถ่ายข้างหน้า
ไม่รู้ก็บอกเลย
ถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็นเขานะเขาจะถ่ายเรียบกับพื้น แล้วก็ตั้งมาแล้วก็ให้เห็นเขาเป็นเบอร์เบอร์ข้างหลังเลย
อือหือ
แล้วก็เอียงอย่างนี้
อ่ะเอียงมา
เออ
หนึ่ง
แล้วเห็นเป็นแบบมีมือเขาเบอร์เบอร์แล้วก็ตรงนี้
ทำไมข้างหน้ามันไม่ชัดอะทำยังไงอะ
ก็จิ้ม
จิ้มแล้วจิ้มสองทีเหรอจิ้มไปแล้ว
จิ้มทีเดียวให้กรอบมันอยู่ข้างหน้าให้กรอบอยู่อันหน้าก็จะโฟกัส
หนึ่งสองสาม
กล้องเธอเอียงด้วยแหละอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโอเค ได้ไหม
ได้ไหม
อยากรู้อ่ะ
ก็แล้วแต่เธอชอบอ่ะอ่ะเดี๋ยวเธอมาทำเดี๋ยวเขาถ่ายบ้าง
อ่ะ
อ่ะไป
ยัง
อืมยกขึ้นหน่อยนึง มาเอาให้ติดข้างล่าง ปลายติดไว้เออ นี่นะอึ๊บอึ๊บถือไว้โอเค โอเค สามสองและหนึ่ง โอเคนี่เขาได้แบบนี้ นี่โอเค
ถ่ายอ่ะที่เขาถ่ายอ่ะ
อ่ะเอาแบบนี้ เอาเดี๋ยวมาถ่ายแคลอรี่ต่อทำนี่อ่ะเธอ ทำการทำงานก่อนเอาเธอจะถ่ายเหรออยากถ่ายเหรออ่ะอ่ะ จิ้ม จิ้มแล้วก็ ยกให้เขาหน่อย นะอย่าเพิ่งจิ้มนะอย่าเพิ่งจิ้มนะแป๊บนึงนะโอเคลงมาจิ้ม โอเคยกขึ้นหน่อย ยกขึ้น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 อีกนิดนึงยกขึ้นนึง โอเคสวยครับนี่คือภาพที่ได้ครับ วันนี้ก็สั่งสองไปดูพอแล้วมาลองท้องเฉยๆบางวันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ที่บอกอะนะ อ่า ลองไปกินดูนะร้านเนี้ยถ้าเราเห็นจากข้างนอกที่วิ่งมาตรงสวนผึ้งเนี่ย จะคิดว่าร้านนี้มันแพงไหมทุกคนแต่จริงราคามันพอกับในห้างอะแหละเผื่อถูกกว่าด้วยอย่างพิซซ่าเนี่ยน่าจะสองร้อยแปดสิบมั้งถาดหนึ่งอะมีแปดชิ้นน่าจะถาดสิบนิ้ว คาลอรี่ก็น่าจะสองร้อยมั้งจะไม่ผิดอะ ประมาณนั้นอะราคา ดีนะ มันไม่แพงเหมือนรูปลักษณ์ข้างนอกที่เห็นอะร้านคือสวยมากข้างนอกก็นั่งข้างนอกได้นั่งข้างในได้ข้างในร้านน่ะสวยมากๆเลยตรงนี้ที่เรานั่งเป็นโซฟาด้านนอกก็มีเหมือนกันแต่เรากลัวยุงแล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยด้านนอกอะ ถ้ามากลางวันก็จะมีแกะด้วยนะเพราะที่เนี่ยเป็นฟาร์มแกะทุกคน เอ่อมาสวนผึ้งก็ลองมาแวะกินที่นี่กันดูนะครับ Scenery Farm ใช่ไหมชื่อ Scenery Farm เนาะ
Scenery Farm
ใช่แล้วมีคาเฟ่ด้วยที่เป็น Scenery อยู่
The Scenery Farm
ใช่อยู่ข้างๆกันและ โคสติ้งของเขาก็คือมันมีโรงแรมด้วยซึ่งเราไม่ได้พักโรงแรมเขาไว้ข้างหน้าเราค่อยมาพักเป็นโรงแรมของเขานะ Scenery Resort บ๊ายบายไปแล้ว